บัดนี้คอยสิเทศนาตานตามนิทานสิแจ้งนะทานาขันกล่าวแจ้งแสดงขอภาคเสียง พูดสดีหูเรื่องว่าพระเวทมีกรรม จำต้องไหลเวียงวังเหตุว่าทำทานสร้าง ลูกสินี ไก่ข่างว่าไล่ปางเข้าในป่าผิดอาญา ระเบียบแล้วว่าสาวบ้านบ่ว่าลี พานางสาบทอนีกระทรงเตือนตกพระไทยกรรมอันใดนอคำกะสร้างจำมาพร้อม พระนางโล บ่มีไรเสด็จไปหอดที่เห็นมาที่พระเวทเจ้า ว่าทรงเศร้าว่าอยู่ปาง พูดสดีกล่าวอ้างประลมลอยเอาใจ ว่าคำเอ้ย แม่สิไปขอวอนต่อบิดอนในทอนเรื่องพระนางเมืองจะแล้วเสด็จไปหอดที่อันสุรีขาบไว้ว่าทูลเจ้า เราคดี ลูกเขาเพียดนอทอนี่ว่าดำเถื่อที่เดียวสร้างบ่เลี้ยวแล มองว่าสองคืนเข้ากี่ทำแต่ดีมาเรื่อยบ่เหลวไหลให้ค่าบัดผิดมานอดำขังสิความกังว่าไหลนี้สร้างตัวเดียวนอทอนี่ยังสิเกิงว่าบุญบ่พี่เอ้ย โปรดกาลวนอาโอสิอยู่ของเมืองบ้าน น้ำแต่วันวันไหวหลายที่บ่ปากต่อพระนางแขนจอกก็แสนสีเบากระเป๋าได้ นะ พานางฟ้า ย น้ำตา กลับไปหาพระเวทสมเพชเด้ลูกเจ้าพระนางเว้า อ้อยปะโลม ว่าคำเอ่ยว่าคำเอ่ย แม่ได้ไปนอขาบคมพนุมนอบมัทธาขอขมานำองค์พยอดคุณบุญฟาม เพื่อนบ่จา นำด้วยถึงข้าวสวยจำต้องห่างอัวของแม่สิแตกมางมาลายเสียน เจ้าเปลี่ยนหันนี่ละนา ว่าลูกคำเอ้ย โอ้ยนอมมาที่เอ้ยเจ้าอย่าได้โศกกันมันหอดวางเข้ากำจากสิทามประกันใดยาบ่มีคำเว้า อดสะเอาเด้อแก้วให้เพียนแพง นั้นหากขอปานใดเดียวสิได้พบพ่อว่าคืนคงไว้หาม สงสารเด สงสารเด อ่อนลาลานลาทั้งจอมสียาเอ้ยทั้งกันหาสาลีผู้อ่อนเยายังน้อย ถึงเข้าพอยไล่บานสองล้านสิภาคยาไผสิมาดังไก่สิพ่อให้ว่าสวงเอา ยามลานอยู่หยอกเย้าขึ้นมานั่งว่าเผาตากนาอีดู ผู้พางพระเนตรงามยามจ้องลานทั้งสองสิไลข้าง ไล่ปางไปน้ำพอ เงีย สิอยู่จังได นอเงีย สิอยู่จังไดนอ ยามลานบอนยามลานผัดภาคข้างว่า มางวางนี้ หมดความหวังแม่นิยานแต่ตายจากดวงสมรเวสสันดรคำเอ้ย แม่นี่เสียนอใจโลน กว่าสิกามเวียนพ้น กลับขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่หมดหนทางบ่อนสิแก่สอนโอม ห่างมาโน เมื่อนานโพธิสัตว์เจ้าสันดอนพญาเวสสมเพศพาแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าว่ามนมองถึงเข้ากำนอแหลนตองก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ต้องโสนอกาเกียนโศกสันนอแสนเศร้ากรรมของเฮา เข้านี้ประเดิมที่ไรพอพานไผกะพอทุกบ้านว่านานสา ต่างกัน ผู้ทุสนวานันผู้เกิดแก่เจ็บตายบ่ว่ายิงหรือสายส่วนสิเห็นนอเจอพอบ่ว่าเปลี่ยนสนสันสามันกันด้วยดัง นี่ระอานิจังโลกลุ่มไต สังมา ได้ พอสุคน ลูกกะจังบ่เว้นหนักเป็นดังโดยเหมือนขอขาบเอียนพระมันได้ไก่ควรนอวันพ่อขอพระมันดาเจ้าให้บางเบา หายโศกคิดว่าโลกลมนี้หากมีแท้คู่สุคน ข้าวเมื่อกำนางพลลูกสิไว้ขึ้นปางลูกสิไปตามทางระวังกำน้ำพอขอให้รอ วันนา บ่นานวันลูกสิไว้คงบ่สวยตลอดทางว่าทางพ้นสิคอยมี ตัดแต่เพียงนอเท่านี้องค์พระเวทจัดแจงแต่งให้ขวนขังเตรียมเครื่องสิทานวันนี้เบิกปักขังนอไม่ม่วงสิทำทานโคสุยางมีทั้งมาและสร้างว่าแพ้ผ่าเครื่องถือ นามว่าแสนนอกดเตือแน่นอังสนามหลวงหมดทั้งปวงสิทำทานบ่ให้ยังนอเหลือไว้ประกาศไปไว้หอน ป่าสะกอนกะไหลลังเข้าสวงนอเมื่อนี่มาทาวหับของมือไม่มาพานาดน้องมาที่ออกทำทานบริการนอหมดวันว่าสวยกันกวนเกลือ บ่มีเหลือท่านเกียงเศร้าเมือง กะสองซอน้ำตาควรกะเอาโอมโนการ กะวันไว้นี่ละนาศรัทธาเอ้ย โอ้ย นอม
สาธุ